ผลการปฏิบัติงานประจำเดือนกันยายนและเดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามนโยบาย ห้า มาตรการขับเคลื่อนโรงเรียนทั้งระบบดังนี้ หนึ่ง ด้านการนำองค์กรอย่างมีวิสัยทัศน์และการประกันคุณภาพผู้เรียน วันพฤหัสบดีที่ สาม ตุลาคม ต้อนรับคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่จากเทศบาลเมืองอรัญญประเทศ วันเสาร์ที่ ยี่สิบ ตุลาคม ผู้บริหารและคณะครูร่วมงานทอดกฐิน ณ วัดดงยางประชาสรรค์ สอง ด้านหลักสูตรการเรียนการสอน วันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ตุลาคม ครูจำนวน สอง คน เข้าร่วมอบรม ผู้ดำเนินการคัดกรอง คนพิการทางการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสระแก้วเขต สอง วันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ตุลาคม ครูจำนวน สอง คน เข้าร่วมประชุมวิชาการนานาชาติ รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ครั้งที่ ห้า และการประชุมวิชาการนานาชาติ เพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา ครั้งที่ สาม ณ อาคาร Impact Forum สอง เมืองทองธานี จังหวัดนนทบุรี สาม ด้านสภาพแวดล้อมและความปลอดภัย วันอังคารที่ แปด ตุลาคม เจ้าพนักงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัย จำนวน ห้า นาย เข้ามาติดตั้งถังดับเพลิง จำนวน แปด ถัง วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ครูเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการ การบริหารธนาคารขยะชุมชน ตำบลเมืองไผ่ ณ องค์การบริหารส่วนตำบลเมืองไผ่ สี่ ด้านระบบช่วยเหลือดูแลนักเรียน วันจันทร์ที่ สามสิบ กันยายน พิธีมอบทุนนักเรียนที่มีผลการเรียนดี และประพฤติดี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันศุกร์ที่ สี่ ตุลาคม พิธีมอบทุนเสมอภาค สำหรับนักเรียนรายใหม่ ภาคเรียนที่ หนึ่ง ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และได้รับทุนการศึกษาจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ จากโครงการการศึกษาเพื่อต่อต้านการใช้ยาเสพติดให้แก่นักเรียน ห้า ได้ระบบ คิว Info โรงเรียนได้ดำเนินการกรอกข้อมูลในระบบเสร็จสิ้นแล้ว และอยู่ในระดับแพลตินัม